การฉีดวัคซีนไม่ใช่แต่ฉีดป้องกันเป็นโรคระบาดโควิด -19 นะครับ สิ่งที่สำคัญท่านต้องคิดถึงคนรอบข้างด้วยนะครับ ขอให้ปู่ย่าตายายที่อายุ 60 และกลุ่มเสี่ยงทั้ง 7 โรคนะครับ ให้ออกมาฉีดกันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้นะครับผมว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยคือคำตอบ นะครับ เราดูสถานการณ์แล้วเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นในเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็เรื่องของผู้เสียชีวิต ทีนี้การฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยป้องกันนะครับในส่วนของตัวเรา เพื่อนรอบข้างนะครับแล้วก็ครอบครัว หลังจากเราฉีดไป ถามว่ามีโอกาสติดเชื้อไหมก็มีนะครับมีแต่ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยถ้าเราได้ฉีดวัคซีนเนี่ยความรุนแรงมันจะลดลงนะครับก็จะได้ป้องกัน ชีวิตแล้วก็เพื่อนรอบข้างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
เราไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตในประจำวันแต่ละวันเราไปสัมผัสใครไปพูดคุยกับใครมาบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานเวลาที่เราติดโรคมาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้อันตรายที่เกิดจากโรคเนี่ยค่ะลดลงค่ะก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราเสียชีวิตจากโควิดแน่นอนนะคะ
มาร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยการ มาฉีดวัคซีนกันนะครับ